กลุ่มคปท.ครับแล้วก็ที่เขามีการนัดชุมนุมกันต้องบอกว่าวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยตอนนั้นเขามีการร่วมกันในการแถลงข่าวเลยรวมพลังแผ่นดินในการที่จะขับไล่นายกรัฐมนตรีออกจากตำแหน่งนะครับปมเกี่ยวกับเรื่องของคลิปเสียงที่มันมีการหลุดออกมาแล้วก็จะมีการนัดชุมนุมใหญ่อีกครั้งเนี่ยในวันที่
ค่ะ
28 มิถุนายนนี้ที่อนุสาวรีย์นะฮะโดยเมื่อวานนี้กลุ่มคปท.ครับหรือว่าเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยนะฮะพร้อมกับกลุ่มกองทัพธรรมก็เริ่มมีการรวมตัวกันครับจัดกิจกรรมกดดันให้นายกเนี่ยลาออกนะฮะแล้วก็ให้พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยถอนตัวโดยจัดกิจกรรมครับกันที่บริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์นะฮะหน้าทำเนียบรัฐบาลครับก็จะมีการใช้พื้นที่การชุมนุมเนี่ยบริเวณทางเท้าและก็1ช่องการจราจรบนท้องถนนพิษณุโลกกันด้วยทีนี้กลุ่มผู้ชุมนุมครับเมื่อวานนี้เขามีการนำผ้าขาวเนี่ยมาเขียนข้อความครับเป็นลักษณะของการแสดงจุดยืนแล้วก็การล่ารายชื่อคนที่ต้องการให้นายกเนี่ยลาออกครับเพื่อที่จะนำข้อความเหล่านี้นะครับไปยื่นที่ทำเนียบรัฐบาลในวันอังคารที่ 24 มิถุนายนนี้ ในขณะที่บนเวทีปราศัยครับก็จะมีแนวร่วมนะฮะเขามีการขึ้นไปผลัดเปลี่ยนเนี่ยขึ้นไปบนเวทีเพื่อมีการปลุกระดมมีการพูดให้ความเห็นกันต่างๆนานาในขณะเดียวกันทางด้านของนายพิชิตชัยมงคลครับซึ่งเป็นแกนนำกลุ่มคปท.เนี่ยบอกว่าที่ต้องการให้มีการชุมนุมเพราะมีการประเมินแล้วเชื่อว่านายกเนี่ยคงไม่ลาออกเร็วๆนี้แน่ๆส่วนถามว่าจะมีการยกระดับการชุมนุมไปในรูปแบบใดตรงนี้เนี่ยนายพิชิตบอกว่าเดี๋ยวขอประกาศในวันชุมนุมใหญ่คือ 28 มิถุนายนนี้นะฮะและยังบอกด้วยครับว่าคาดหวังนะอยากให้มีมวลชนเนี่ยเดินทางมาร่วมชุมนุมกันมากที่สุดเพราะตอนนี้เริ่มมีการติดต่อมาจากพี่น้องหลายจังหวัดแล้วด้วยและยังบอกเพิ่มเติมครับว่าไม่กังวลนะหลังจากพรรคเพื่อไทยออกมายืนยันว่านายกจะไม่ลาออกเพราะเชื่อว่าเป็นการดึงเกมแบบนี้และการดึงเกมแบบนี้จะมีแต่ส่งผลเสียต่อพรรคเพื่อไทยด้วยครับ
แสดงความรู้สึกนะครับเรายังเรียกร้องให้คุณแพทองธารแสดงสปิริตด้วยการรับผิดชอบนะครับต่อกรณีของคลิปหลุดนั้นด้วยการลาออกโดยทันทีก็อยากให้มากที่สุดนะครับที่จะมารณรงค์ก่อนที่จะถึงวันที่ 28 นะครับส่วนวันที่ 28 ได้รับการติดต่อจากพี่น้องในต่างจังหวัดหลายจังหวัดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้พี่น้องแต่ละจังหวัดก็ทำกิจกรรมของตัวเองอยู่แล้ว
แต่เรื่องของการชุมนุมใหญ่เนี่ยคุณผู้ชมครับทีมข่าวไปสอบถามนะครับทางด้านของนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะฮะท่านเองก็ได้มีการออกมาขอความร่วมมือคนที่จะมาชุมนุมนะครับบอกว่าขอให้ทุกคนเนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่มีการขออนุญาตเท่านั้นเพื่อเป็นการลดผลกระทบเรื่องของการจราจรส่วนนัดชุมนุมใหญ่วันที่ 28 มิถุนายนนี้ที่บอกว่าจะนัดกันอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ยทางผู้ว่าบอกว่าตรงพื้นที่นั้นไม่ใช่พื้นที่การดูแลของทางกรุงเทพมหานครนะฮะเพราะฉะนั้นจะชุมนุมอะไรก็ตามต้องมีการไปแจ้งตำรวจในพื้นที่เนี่ยให้รับทราบกันด้วยแต่ว่าทางกรุงเทพมหานครครับก็พร้อมในการดูแลเรื่องของความปลอดภัยของคนที่จะเดินทางมาชุมนุมนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถพยาบาลหรือห้องน้ำต่างๆเพราะการชุมนุมถือเป็นเรื่องของระบอบประชาธิปไตยสำหรับคนที่ใช้รถใช้ถนนเองก็ท่านผู้ว่าฝากนะฮะติดตามข่าวสารกันหน่อยจะได้หลีกเลี่ยงเส้นทางกันถูก ส่วนคนที่มาชุมนุมก็ควรจะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับคนที่ใช้รถใช้ถนนกันด้วย จะได้ไม่ต้องไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นเขานะฮะ
ค่ะในเวลาเบื้องต้นเห็นว่าเขาจะชุมนุมกันตั้งแต่ตอน 4 โมงเย็นยาวไปถึง 3 ทุ่มใช้เวลาในการชุมนุมประมาณ 5 ชั่วโมง
ครับช่วงเย็นๆนะ
ใครที่มีธุระตรงนั้นก็เลี่ยงได้เลี่ยงนะคะ
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News นะครับ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ